วันนี้มีงานเย็บนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไก่มา กรอได้นะคะ กรอกระสวยก่อน กระสวยได้หมด ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อย นี่นะคะ เราก็ได้กระสวยมาหนึ่งอัน เรียบร้อยจ้า ตัว อืม โอเคนะ